สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และจะดูในเรื่องของเขาคิดยังไงให้สำหรับตัวคุณกันด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษด้วยนะครับเพราะว่าจะสโคปในเรื่องของวันวาเลนไทน์ให้ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเราไปดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเขาคิดยังไงไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยแปลว่าตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างดูมีความ alert มากนิดนึงนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับ รักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองมันทำให้เขาสามารถที่จะเปิดใจหรืออาจจะยอมรับกับในเรื่องของมุมมองความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวเราได้ดีขึ้นเปิดรับเปิดกว้างได้ดีขึ้นเห็นไหมครับการรักตัวเองเนี่ยมันดีตรงที่ว่าการที่เรารักตัวเองปุ๊บเนี่ยเราจะเผื่อแผ่ไปถึงบุคคลอื่นหรือบุคคลรอบข้างหรือแฟนของเราก็เหมือนเขาก็มีความรู้สึกแบบนั้นกับตัวเราที่ดีด้วยมันจึงทำให้ทุกอย่างนั้นดูเปิดกว้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์พูดง่ายๆในช่วงของเดือนนี้นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีการเติบโตมีการพัฒนามีการเริ่มต้นกับในเรื่องของการเปิดใจการยอมรับต่อตัวเราเองที่ดีมากขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะเขาอาจจะต้องการในเรื่องของความรู้สึกที่มีความมั่นคงต่อตัวคุณเองก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันมีโอกาสที่เขาอาจจะดูมีการยอมรับนะครับมีการเปิดใจมีการรู้สึกที่อาจจะดูมองหาเรามากขึ้นมีไพ่ใบนี้คือไพ่หกไม้หกไม้เนี่ยหมายถึงความรู้สึกที่มันเป็นแบบ passion ที่ดีมีการดึงดูดมีความรู้สึกที่มีความประทับใจมีความรู้สึกแบบอาจจะอยากเข้าหาเรานะครับหรืออาจจะมีความรู้สึกการยอมรับในสิ่งที่เรานั้นได้ทำนะครับเขาก็อาจจะยอมรับหรืออาจจะดูมีความรู้สึกที่แบบไปในทางเดียวกันกับเราที่ดีขึ้นดังนั้นสองใบเนี่ยมันคือการที่เขาเปิดรับเปิดกว้างและอาจจะดูมีผลลัพธ์ที่ดีให้กับตัวเราเองหรือเขาอาจจะประทับใจในสิ่งที่คุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเขานะครับทำให้เขามีความรู้สึกดีๆมีความรู้สึกแบบมี passion มีแรงดึงดูดมีอะไรที่มันถึงแบบ touch ใจของเขาได้ดีขึ้นอิทธิพลของไพ่ก็คือไพ่ เด็กถือไม้มาด้วยเด็กถือไม้เนี่ยคุณมี passion มีความรู้สึกที่อาจจะทำให้เขามีความรู้สึกใจเต้นมีความรู้สึกที่อยากจะแบบพัฒนาหรืออยากจะมีการเติบโตอะไรในบางสิ่งบางอย่างร่วมกันกับเราที่ดีขึ้นแต่มันอาจจะเป็นแบบช้าๆนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาเพราะว่าเด็กถือไม้มันเป็นกำลังที่อาจจะอ่อนแต่ว่ามันจะมีเข้ามาแบบสม่ำเสมอนิดนึงเนาะไม่ได้แบบ ดูแย่แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบลักษณะของการมี passion มีแรงดึงดูดใจของเขาได้ค่อนข้างโอเคเนาะแต่ว่าการที่เป็นเด็กถือไม้ดีอย่างหนึ่งคือไม่มีแรงกดดันไม่มีแรงกระทบกระทั่งอะไรกันมากนะครับมันเป็นลักษณะของการมี passion แบบต่อเนื่องที่ดีนั่นเองนะครับในช่วงของเดือนนี้เขาต้องการที่จะแบบฟื้นฟูภาวะความรู้สึกภาวะจิตใจอารมณ์สิ่งต่างๆเนาะเพื่อที่จะรอดูสถานการณ์เพื่อจะทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขานั้นมันไปในทิศทางที่ดีในบางครั้งเขาอาจจะนิ่งบ้างเงียบบ้างนะครับหรือเขาอาจจะมีการเจ็บป่วยหรือมีความรู้สึกที่อาจจะดูยังไม่ค่อยต่อเนื่องกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแต่ให้คุณค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงมันมีไพ่ Strength อยู่ Strength แปลว่าตัวเขาเองกับตัวเราเองเนี่ยยังสามารถที่จะปรับและเข้าใจกันหรือพยายามในเรื่องของการเคลียร์นะครับกับในเรื่องของความรู้สึกกับปัญหาสิ่งต่างๆนะครับมันอาจจะดูยากนิดนึงสำหรับบางคนที่อาจจะดูมีปัญหาหรือมีความรู้สึกที่อาจจะดูเรื้อรังมานานแต่ชัยชนะความสำเร็จยังเข้าข้างคุณจากไพ่หนึ่งมาหนึ่งดาบเนาะหนึ่งดาบมันคือชัยชนะมันคือความสำเร็จแล้วยังการันตีด้วยหกไม้ด้วยแปลว่าเขาต้องการที่จะแบบยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนามันก็มีโอกาสที่เขากับเรานั้นจะลงเอยไปในทิศทางที่ดีเพราะมันมีไพ่หนึ่งถ้วยคือเขาเปิดรับเปิดกว้างกับสิ่งที่คุณนั้นต้องการนะครับและเขาก็ต้องการในสิ่งที่ตอบรับในสิ่งที่คุณต้องการเช่นกันเนาะความรักความสัมพันธ์มันอาจจะมีข่าวดีความรักความสัมพันธ์มันอาจจะมีโอกาสในการพัฒนาได้ในถึงขั้นความมั่นคงที่ดีจากไพ่สี่ไม้สี่ไม้มันคือการลงหลักปักฐานมันคือความ มั่นคงมันคือความรู้สึกที่เขากับเรานั้นมีมีต่อกันน่ะมันคือความมั่นคงใช่ไหมครับสังเกตดูว่าตึกเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงกับสี่ไม้เห็นไหมครับแล้วก็มีประตูที่มันมีซุ้มตรงเนี้ยมันหมายถึงความสำเร็จมันคืออะไรที่ทำให้เรากับเขานั้นมีการปรับและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเราสามารถที่จะ control ในเรื่องของความรู้สึกระหว่างเขากับเราได้ประสบความสำเร็จถึงแม้ตัวเราเองอะนะครับอาจจะเป็นแค่นารีแต่ตัวคุณเองสามารถที่จะสะกดข่มสิงโตด้วยความคิด infinity ตรงเนี้ย นะครับ นะ infinity ตรงเนี้ยเห็นไหมครับมันคือสติปัญญามันคือความคิดมันคือสิ่งที่เราสามารถที่จะ control ในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็มีโอกาสที่เขากับเรานั้นจะสามารถ พิชิตใจของกันและกันได้ค่อนข้างดีด้วยการที่เราอาจจะต้องสม่ำเสมอนะครับไพ่ใบนี้คือเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเนี่ยอ่าไม่ใช่แปดเหรียญนะครับแปดเหรียญกับเจ็ดเหรียญเนาะเจ็ดเหรียญเนี่ยคือการอดทนการรอคอยรอดอกรอผลแต่แปดเหรียญเนี่ยมันคือขั้นตอนของการกระบวนการการแบบเราได้ความสำเร็จได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่เราก็ต้องพยายาม เขาเรียกว่าสม่ำเสมอนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันตอบรับและตอบโจทย์ไปในทิศทางที่ดีแบบยั่งยืนนะนะครับหรือออร์แกนิกด้วยเพราะว่าอะไรครับเพราะบางครั้งอ่ะถ้าเราไม่สม่ำเสมอเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ลำบากนะครับเนาะถ้าเกิดเราสม่ำเสมอทุกอย่างมันจะคงเส้นคงวาแล้วมันก็จะไปในทิศทางที่ดีในช่วงของเดือนนี้นะครับถ้าจัดสโคปในเรื่องของวันวาเลนไทน์นะมันก็มีโอกาสที่เราจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆนะครับมันอาจจะเป็นโอกาสในสิ่งที่มันเป็นแบบความรู้สึกดีๆความประทับใจมันอาจจะไม่ได้เป็นในลักษณะของรูปแบบในเรื่องของข้าวของเครื่องใช้หรือของแทนใจเท่าไหร่นะครับอาจจะมีบ้างแต่อาจจะไม่ได้แบบสูงนะครับแต่มันจะเป็นลักษณะของการได้รับความรู้สึกในสิ่งที่เปิดรับเปิดใจยอมรับกับอะไรบางสิ่งบางอย่างกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานั้นปรารถนาซะมากกว่าเป็นรูปธรรมนะครับนามธรรมเนี่ยมันหมายถึงอะไรที่มันสามารถที่จะ ไม่ใช่รูปธรรมนะครับมันอาจจะแบบจับต้องได้ใช่ไหมครับมันอาจจะยังไม่ค่อยมีไม่ค่อยโดดเด่นแต่มันจะเป็นนามธรรมซะมากกว่า นามธรรมแปลว่าสิ่งที่จับต้องไม่ได้มันคือเหมือนกับความรักที่มีต่อกันการแสดงออกในวันวาเลนไทน์หรือความรักความรู้สึกที่เติมเต็มให้กับกันและกันเนี่ยอันนี้มีนะครับมีอย่างเต็มเปี่ยมอยู่แต่ว่าไอ้ที่มันแบบมีของแทนใจมีอะไรแบบนี้อาจจะค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับเปอร์เซ็นต์การที่ได้เนี่ยอาจจะน้อยก็อย่าเพิ่งคาดหวังจนเกินไปอิทธิพลของไพ่เนี่ยขึ้นไพ่ใบนี้นะครับห้าถ้วยอันนี้ต้องพยายามระมัดระวังในเรื่องของสติความคิดของเราว่าถ้าเราแบบ ตั้งการที่จะอยากได้ในสิ่งที่เรานั้นต้องการมากจนเกินไปในบางครั้งเราอาจจะผิดหวังได้อย่างที่บอกว่าในนามธรรมเรามีโอกาสได้สูงแต่รูปธรรมนะครับในสิ่งที่มันเป็นการที่เรามีของแทนใจเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างยากหน่อยนะครับที่เราจะได้จากเขามันมีเปอร์เซ็นต์อยู่แต่อาจจะน้อยไม่ไม่มากนะครับอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันเนาะประมาณนี้บางคนอาจจะได้ของแทนใจหรือบางคนอาจจะมี การมอบของขวัญบางสิ่งบางอย่างให้กับกันและกันมันก็ยังพอมีโอกาสแต่ว่าอาจจะน้อยกว่านะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้มากกว่าคือความรู้สึกที่เขามอบให้กับตัวเราเนาะหรือว่าคอมมิตเมนต์อะไรแบบนี้จะมีโอกาสสูงกว่านะครับส่วนแก้วแหวนเงินทองหรือช็อกโกแลตหรือดอกไม้อันนี้อาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราแสดงออกให้เขาก่อนมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขากล้าที่จะเปิดใจยอมรับที่อาจจะมอบให้กับตัวเรามากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับก็ลองดูแต่อย่าคาดหวังจนเกินไปแล้วกันนะครับแต่มันก็ยังพอมีโอกาสถ้าเราทำอะไรมันมีโอกาสที่เราจะทัชใจของเขาได้ค่อนข้างดีเพราะมีไพ่หกไม้มาหกไม้มันคือความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาเช่นกันนะครับแต่อย่าคาดหวังจนเกินไปเนาะก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ ชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของวันวาเลนไทน์นะครับก็สามารถที่จะ ค่อยๆปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วทุกอย่างอาจจะดูลงตัวกันได้มากขึ้นก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกๆท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในวันวาเลนไทน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยนะครับทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ